ท่านเป็นคนที่เฉลียวฉลาดมากนะครับในกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยพระเจ้าแผ่นดินที่เฉลียวฉลาดเก่งกล้าสามารถที่สุดคือรัชกาลที่1อีกทีรัชกาลที่4เพราะรัชกาลที่4เนี่ยคุณต้องเข้าใจนะเมื่อท่านเสวยราชไม่มีอำนาจอะไรเลยท่านบวชพระมา27ปี อำนาจอยู่ที่พวกบุญนาคทั้งนั้น มีการยกย่องเชียร์กันคนนั้นเป็นบิดาคนนี้เป็นบิดาเนี่ยเราเอาอย่างฝรั่งมาผมว่าพร่ำเพร่อไปพูดตามความเป็นจริงนั้นนะ รัชกาลที่4ท่านมีความรู้ทั้งแบบตะวันออกและแบบตะวันตกท่านเรียนโหราศาสตร์พร้อมๆที่ท่านเรียนดาราศาสตร์คือท่านเป็นมีความรู้นำสมัยมากโดยเฉพาะในเรื่องสุริยุปราคาที่ว่าก่อนนั้นท่านเชื่อมั่นเลยว่าเนี่ยที่ท่านคำนวณมาเนี่ยไม่ผิดจะเป็นการสุริยุปราคาหมดดวงเป็นครั้งแรกที่เห็นได้ในเมืองไทยท่านถึงก็เขียนจดหมายไปชวนเจ้าเมืองสิงคโปร์มา ชวนพวกนักดาราศาสตร์ฝรั่งเศสมาแล้วท่านเองเนี่ยไปเองเลยนะครับไปที่ว่าก่อนทั้งที่เวลานั้นเนี่ยมันยุงชุมเนี่ยท่านไปติดโรคกลับมาสวรรคตเลยแสดงท่านยืนยันมากครับในเรื่องความรู้เนี่ยอันนี้ต้องชมท่านและท่านก็ชมแล้วท่านก็เก่งจริงๆครับในเรื่องความแม่นยำทางวิชาการ ไม่ว่าโหราศาสตร์หรือดาราศาสตร์ ในหลายวิชาการเนี่ยท่านแม่นยำ เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นคุณงามความดีของท่านเราต้องยกย่องถวายพระเกียรติแต่บางทีก็ถวายพระเกียรติเกินเลยไป ต้องฟังหูไว้หูครับ เวลานั้นมันสำคัญมากนะครับเพราะฝรั่งเห็นว่าเราเนี่ยป่าเถื่อน สู้ฝรั่งไม่ได้ ท่านต้องการพิสูจน์ให้ฝรั่งเห็นว่าเราไม่น้อยหน้าฝรั่งอันนี้สำคัญมากนะครับอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญของเมืองไทยเลย เราต้องการให้ฝรั่งเห็นว่าเรานี่สามารถไม่แพ้ฝรั่งเพราะฉะนั้นเราถึงไม่เป็นเมืองขึ้นฝรั่งในเอเชียอาคเนย์เนี่ยมีประเทศเราประเทศเดียวนะครับแม้เราจะเสียสิทธิสภาพนอกอาณาเขตไปแต่ในทางการบ้านการเมืองแล้วเราทรงอิสรภาพไว้ได้เนี่ยฝรั่งยอมรับว่าเราเนี่ยไม่น้อยหน้าฝรั่ง ผมอยากเรียนเตือนนะครับแม้สงครามโลกครั้งแรกนะครับที่เราเข้าข้างสัมพันธมิตร อังกฤษ อเมริกาต่อสู้กับเยอรมันและกองทัพไทยไปนั่นนะฝรั่งให้เกียรติเท่ากับกองทัพยุโรปนะครับจีนส่งกองทัพไปช่วยแต่ฝรั่งให้ทหารจีนเป็นเพียงกุลีเท่านั้นครับขนของแต่ไทยเราไม่ยอมอันนี้ครับไทยถือว่าศักดิ์ศรีเราต้องไม่น้อยกว่าฝรั่ง นี่ผมอยากจะเตือนว่าปู่ย่าตายายเราเนี่ยมีความมั่นคงในศักดิ์ศรีครับ แต่ตอนหลังเนี่ยเราจะเลอะเทอะตามฝรั่งหลับหูหลับตาตามฝรั่งแต่สมัยนั้นรัชกาลที่4ที่5เนี่ยท่านจริงในศักดิ์ศรีความเป็นไทยมาก ที่ส่งคนไปเรียนเมืองนอกเมืองนามาก็ทั้งหมดอันนี้ครับเพื่อ กลับมาบริหารกิจการบ้านเมืองของเราเองอย่าลืมนะครับรัชกาลที่4รัชกาลที่5นั้นนะกรมกองต่างๆเนี่ยต้องจ้างฝรั่งทั้งนั้นนะครับถ้าฝรั่งไม่บริหารก็ต้องมีที่ปรึกษากระทรวงพระคลังก็จะมีที่ปรึกษานะครับ กรมศุลกากรก็มีที่ปรึกษาบางกรมกองนี่จ้างฝรั่งเป็นเลยอย่างกรมป่าไม้นี่จ้างฝรั่งมาเป็นเจ้ากรมเลยครับกรมไร่โลหะกิจก็จ้างฝรั่งมาเลย ทั้งนี้เพื่อฝึกคนไทย ภายในชั่วคนเดียว ฝรั่งต่างนั้นหมดไปเราสามารถให้คนไทยบริหารบ้านเมืองได้ทั้งหมดนี่ที่ท่านสิทธิพรท่านรับสั่งกับผมเลยว่าเมื่อสมัยท่านเนี่ยจำเป็นเราต้องรู้เท่าทันฝรั่ง เพื่อให้ฝรั่งเห็นว่าเขาไม่มีข้ออ้างที่จะมาปกครองบ้านปกครองเมืองเราแต่ท่านบอกวิธีนี้หมดสมัยไปแล้วมาถึงรัชกาลที่6แล้วเนี่ยฝรั่งมันไม่เอามึงขึ้นอีกแล้ว ท่านบอกเราต้องเปลี่ยน ไม่เห็นเลยว่าที่แล้วแล้วมาเราอุดหนุนราชการให้ไม่แพ้ฝรั่งแต่ท่านสิทธิพรเห็นว่าเราต้องอุดหนุนชาวไร่ชาวนาเพราะชาวไร่ชาวนาถูกเมินถูกเอาเปรียบท่านสิทธิพรถึงลาออกจากราชการนะครับที่ท่านเป็นอธิบดีกรมที่ใหญ่ที่สุดมาเป็นชาวนาอบรมลูกหลานชาวนาอุทิศชีวิตทั้งหมดของท่านเพื่อลูกหลานชาวนาจนบัดนี้ความคิดของท่านยังไม่สำเร็จเลยครับแต่สำเร็จในลูกหลานชาวนาจะต้องมีความภูมิใจในเป็นชาวนาลูกหลานชาวนาต่างๆเหล่านั้นจะต้องมีวัฒนธรรมมีเศรษฐกิจไม่แพ้คุณนางราชการในชนชั้นกลางอันนี้แหละเป็นคำตอบของเมืองไทย ต้องแยกกันนะโหราศาสตร์กับพยากรศาสตร์เป็นคนละอันนะครับโหราศาสตร์คือการดูดวงคล้ายๆดาราศาสตร์นะครับแต่ดาราศาสตร์นี่ฝรั่งเขาพัฒนาไปจนกระทั่งเนี่ยสามารถหากล้องโทรทัศน์ได้อะไรให้ส่องดูได้ โหราศาสตร์ของเรานี่ก็ดูเรื่องดวงดาวครับแต่ดูดวงดาวจนกระทั่งแม่นยำถ้าดูกันตามทฤษฎีเท่านั้นเองเมื่อดูอันนี้แล้วพยากรศาสตร์ก็เอาตัวเลขที่คนเขาใช้โหราศาสตร์เนี่ยดวงดาวต่างๆเนี่ยเพราะเราเชื่อดวงดาวต่างๆเหล่านั้นมีอิทธิพลกับชีวิตทุกคน แล้วเราก็มาคำนวณดูเลย ว่า ดวงนี้ราศีนี้ลัคนาอยู่อันนี้มันคือให้คุณกระโทษแก่ใครยังไงบ้างเขาเก็บสถิติไว้แล้วก็เอามาทำนายทายทักอันนี้เป็นพยากรศาสตร์พยากรศาสตร์มันต่างจากโหราศาสตร์แต่มันอิงโหราศาสตร์ต้องแยกกันให้ชัดนะครับความรู้มันอยู่ที่ผู้ใฝ่รู้นะครับเพราะว่าท่านบวชอยู่27 ปีระหว่างนั้นท่านศึกษาคบกับมิชชันนารีฝรั่ง นะครับเวลานั้นอเมริกันเข้ามาท่านคบเรียนรู้จากพวกอเมริกันแล้วก็เรียนรู้จากบาทหลวงอย่างยกตัวอย่าง ท่านประมุขของมิสซังโรมันคาทอลิกเวลานั้นเนี่ยสังฆราชปาเลกัวเนี่ยท่านเรียนจากปาเลกัวหลายต่อหลายเรื่องเลยยังสำคัญมากนะครับเข้าสถาบันการศึกษามันช่วยง่ายขึ้น แต่คนที่แสวงหาความรู้เองไม่จำเป็นเข้าสถาบันการศึกษาอันนี้ก็ไม่ใช่พระรัชกาลที่สี่องค์เดียวนะครับพระนารายณ์ในสมัยกรุงศรีอยุธยาก็เช่นเดียวกันนะครับท่านศึกษาจากพวกนักดาราศาสตร์ฝรั่งรู้อะไรหลายอย่างพระเจ้าแผ่นดินหรือใครก็ตาม เมื่อต้องการความรู้แล้วอาจแสวงหาได้เมื่อแสวงหามันก็มีครูบาอาจารย์ที่เขาจะมาสอน ที่เราเรียนรู้ได้เพราะฉะนั้นรัชกาลที่4ท่านเรียนรู้มากก็ต้องยอมรับแต่เราลืมไปนะครับน้องชายท่านที่จริงรู้มากกว่าท่านอีกพระปิ่นเกล้าท่านรู้ไม่แพ้พี่ชายเลยแต่ท่านในฐานะที่ท่านเป็นเบอร์สองท่านก็ต้องอ่อนน้อมถ่อมตัวยกย่องให้พี่ว่ายิ่งใหญ่กว่าท่านเท่านั้นเองแต่หลายๆแต่หลายเรื่อง พระปิ่นเกล้าท่านรู้ดีกว่าพระจอมเกล้าเลยซ้ำไป จอมเกล้าท่านเชื่อสมัยกรุงศรีอยุธยานั้นนะพระนเรศวรกับพระเอกาทศรสนั้นพี่น้องที่รักใคร่กันมากและพระ เอกาทศรสไม่ได้เป็นวังหน้าแต่เป็นพระเจ้าองค์ที่สองออกศึกก็ไปด้วยกันรบราฆ่าฟันไปด้วยกันในหลวงรัชกาลที่สี่ท่านก็เอาอย่างพระนเรศวรน้องชายท่านไม่เป็นวังหน้าสมัยโบราณนี่มันมีวังหลวงมีวังหน้านะครับรัชกาลที่หนึ่งน้องชายเป็นวังหน้าต่อสู้มาปลดพระเจ้ากรุงธนบุรีไปด้วยกันรัชกาลที่สองก็เช่นเดียวกันน้องชายเป็นวังหน้ารัชกาลที่สองเนี่ยพี่น้องรักกันมากนะครับรัชกาลที่หนึ่งพี่น้องทีหลังก็ทะเลาะกันนะครับ ที่สองนี่น้องชายรักพี่ชายมากเพราะพี่ชายท่านสนใจแต่เพื่อนกวีนิพนธ์หลงผู้หญิงหลงกลงกองตอนแต่น้องชายทำงานให้พี่ชายหมดเลย มาถึงรัชกาลที่สามเนี่ยเอาอาเป็นวังหน้าเลยเพราะวางแผนยึดอำนาจด้วยกันว่าอาเป็นวังหน้าพอถึงรัชกาลที่สามสิ้นพวกบุญนาคมีอำนาจมากเลือกพระจอมเกล้า พระจอมเกล้าท่านอ้างว่าน้องชายท่านเนี่ย ดวงชะตาแข็ง ถ้าไม่ให้มียศศักดิ์เท่ากับท่านเนี่ยท่านจะตายเร็ว อันนี้เป็นข้ออ่านทางการเมืองหรือเปล่านะครับแต่อย่างน้อยต้องยกย่องน้องท่านมากเลยคือรัชกาลที่สี่ไม่มีวังหน้ายกวังหน้าเป็นพระเจ้าแผ่นดินองค์ที่สอง มีองค์เดียวนะในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์เช่นเดียวก็มีองค์เดียว สมัยอยุธยานะครับพระเอกาทศรสนั้น ไม่ได้เป็นวังหน้าเป็นพระเจ้าแผ่นดินคู่กับพระนเรศวร เอาจำเป็นครับเพราะการสืบราชสันตติวงศ์นั้นนะต้องมีผู้เชื้อสายให้มากมีไว้มากเท่าไหร่มันมีประโยชน์มากเท่านั้น ความคิดแต่ก่อนคิดแบบนี้ครับไม่เฉพาะพระเจ้าแผ่นดินนะครับปู่ย่าตาทวดผมก็เหมือนกันครับเมื่อคุณมีอัครฐานแล้วก็ต้องมีเมียมากมีลูกมากมันเป็นการแสดง ความยิ่งใหญ่ทั้งในทางวัฒนธรรมและในทางการปกครองในทางเศรษฐกิจการปกครอง นี่เป็นธรรมดาของคนเวลานั้นนะครับเขาคิดต่างจากเราเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องมีลูกมากเพราะลูกองค์นี้สิ้นไปแล้วลูกคนนั้นแทนเป็นแทนตอนหลังเนี่ยพระเจ้าแผ่นดินมีเมียเดียวรัชกาลที่6เนี่ย เสวยราชนานเท่าไหร่ครับแต่แล้ว ก่อนจะสิ้นได้พระธิดามาองค์เดียวรัชกาลที่7กับผัวเดียวเมียเดียวนั่นไม่มีลูกเอาเลย เห็นไหมครับเราต้องดูอย่าเอาไม้บรรทัดสมัยนี้ไปวัดสมัยนู้น สมัยนู้นเขาถือการมีลูกมากเป็นประโยชน์แก่การปกครองบ้านเมือง ท่านเป็นคนที่เฉลียวฉลาดมากนะครับในกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยพระเจ้าแผ่นดินที่เฉลียวฉลาดเก่งกล้าสามารถที่สุดคือรัชกาลที่1อีกทีรัชกาลที่4เพราะรัชกาลที่4เนี่ยคุณต้องเข้าใจนะเมื่อท่านเสวยราชไม่มีอำนาจอะไรเลย ท่านบวชพระมา27 ปี อำนาจอยู่ที่พวกบุญนาคทั้งนั้น แต่ท่านสามารถเอาพวกบุญนาคมาเป็นพวกท่าน สามารถให้เขาประคบประหงมท่านเอาอกเอาใจท่าน แล้วท่านพูดชัดเจนเลยครับ ท่านจะไม่ทำอะไรเลย เว้นแต่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจในแผ่นดินจะเห็นดีเห็นงามกว่าท่านอีกนายหนึ่งท่านประคบประคองตัวท่านเพื่อประโยชน์ของแผ่นดินเพื่อประโยชน์ของพระมหากษัตริย์โดยที่ไม่กระทบกระทั่งกับฝ่ายบุญนาคมิฉะนั้นก็ อาจจะต้องเสียให้พระบุญนาคเขายึดครองบ้านเมืองไปแล้วก็ได้ท่านเก่งมากนะครับท่านยกย่องเขาโอ้จะเป็นถือเป็นญาติเลยนะครับอย่างเจ้าพระยาพระคลังชื่อดิษน้องนั้นเป็นเพียงภรรยาเท่านั้นนะครับชื่อทัศน์แต่ว่าทั้งคู่นี่คุมภาวะเศรษฐกิจเพราะสมัยโบราณมันต้องคุมกองทัพ แต่มาถึงตอนนี้ภาวะเศรษฐกิจพี่ชายว่าการพระคลังแต่น้องชายว่ากรมพระคลังสินค้า ซึ่งคุมการค้ากับต่างประเทศทั้งหมดสองคนนี่ครับมีอำนาจมากในรัชกาลที่3พอถึงรัชกาลที่4ท่านยกให้เป็นสมเด็จเจ้าพระยาทั้งสององค์เลยนะครับเป็นเจ้าพระยาบรมมหาประยุรวงศ์น้องชายเป็นเพียงพระยาเท่านั้นไม่ได้เป็นเจ้าพระยาเลยครับขึ้นเป็นสมเด็จเจ้าพระยาบรมมหาพิชัยญาตินี่ท่านแสดงท่านเล่นบทบาทเก่งมากเลยครับนับเป็นญาติเป็นมิตรกับท่านเลยแล้วเกลี้ยกล่อมออกไปเป็นพวกท่านทั้งหมดต้องชมท่านนะท่านเก่งในการรัฐประศาสนศาสตร์